วันนี้หมอมาเรียกร้องอีกข้อหนึ่งคือ การให้ท่านผู้มีอำนาจ พิจารณาวัคซีนสูตรผสมซีโนแวค แอสตราเซเนกาโดยการฉีดให้ประชาชนทุกคนทั่วไป ประเทศ หกสิบ ล้านคน อายุให้อายุต่ำกว่า หกสิบ รบกวนพิจารณาอีกครั้งค่ะท่าน เนื่องจากเมื่อไฟเซอร์ล็อตนี้เข้ามา เราเห็นเห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าปัญหาคืออะไร ปัญหาคือมันยังไม่มีวิจัยใด ๆ ออกมาในโลกนี้บอกว่าวัคซีนผสม สาม สูตร ปลอดภัย คือเชื้อตายซีโนแวค Viral Vector AstraZeneca และ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ Pfizer หรือ Moderna ฉะนั้นการที่ฉีดวัคซีนสูตรผสมซีโนแวค แอสตราให้กับทุกคน ถือเป็นความเสี่ยงเกินไป เพราะเราต้องมั่นใจเลยว่าเดี๋ยวไวรัสมันก็จะกลายพันธุ์ และผลวิจัยมากมายบอกแล้วว่าสูตรนี้ใช้กับไวรัสกลายพันธุ์ได้ไม่ดีเพียงพอ ดังนั้นประชาชนทุกคนจะต้องได้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เป็นเข็มกระตุ้น มันจะกลายเป็นเราเป็นชาติใดชาติไทยชาติเดียวในโลก และชาติแรกในการ mix วัคซีนทั้ง สาม สูตร นี่หมอยังไม่นับรวมโปรตีน subunit วัคซีนหรือ Novavax ที่เขาเชื่อว่าเป็นวัคซีนที่สามารถตัดแต่งได้ตามสายกลายพันธุ์ ซึ่งจะได้ใช้ในปีหน้า ถ้าสูตรนี้มาเราจะครบถ้วนเลยจ้ะ สี่ ซึ่งยังไม่มีใครทำ อันนี้คือข้อเรียกร้องของหมอนะคะ ให้รบกวนพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง และถ้าท่านยืนยันใช้สูตรนี้จริงๆ ข้อเรียกร้องที่เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ คือให้ประชาชนเลือกได้ ว่าเขาจะได้รับซีโนแวค ซีโนแวค แอสตราเซเนกา แอสตราเซเนกา หรือซีโนแวค แอสตราเซเนกา โดยให้ข้อมูลที่เป็นจริง และไม่มีการบังคับ นี่เป็นสิทธิของประชาชนภายใต้ระบอบประชาธิปไตยทั่วไปค่ะ